สวัสดีครับ เจอกันแบบสั้นๆกับ ZoLKoRn Vlog อีกสักเทปแล้วกัน หรืออาจจะอีกหนึ่งเทปก็เป็นได้ ช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ไลฟ์เนื่องจากว่ายังคงวุ่นวายอยู่กับการวิ่งไปวิ่งมาที่โรงพยาบาลนะ พรุ่งนี้ วันนี้ผมบันทึกนี่วันอะไรวันจันทร์นะครับ ถ้าหากว่าพรุ่งนี้ หมอให้คำตอบว่าแม่สามารถกลับบ้านได้ก็คิดว่าวันพุธน่าจะกลับมาไลฟ์ได้นะครับ ส่วนเทปนี้ตรงนี้ก็เอาเรื่องของ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ มาให้ชมกันต่อ เมื่อวานนี้ผมวางลิงก์เอาไว้ใน description ลองเอาการ์ดจอ GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ การ์ดเมื่อประมาณ หก ปีก่อนลองเล่น PUBG ให้ดู แล้วเออ นึกหันไปมองนึกครึ้ม อืม แล้วถ้าไม่มีการ์ดจอล่ะ ใช้ iGPU เพราะตอนนี้ Ryzen เจ็ดพัน ก็มี iGPU เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าว่าถ้าคนที่ไม่ได้สนใจว่าจะต้องมีการ์ดจอแรงๆ ขอแค่ว่ามี CPU แรงเอามานั่งทำงานนั่งอะไรเกี่ยวกับ CPU แล้วว่างๆ เกิดนึกครึ้มอยากจะเล่นเกมขึ้นมาบ้าง มันพอจะถูไถสักขนาดไหน ตัดมาตรงนี้ใจเย็นๆนิดนึงนะสำหรับคอเกม อย่าพึ่งหงุดหงิดตรงที่ว่าตาย เล่นไปได้ยังไง ไม่มี โอ เอส ดี นี่ตอนนี้ไม่มี โอ เอส ดี สำหรับ PUBG และที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ได้โกหก ไม่มีการ์ดจออะไร อ่า นี่ ตัวเครื่องบอร์ดลายหินอ่อน ลายผนังห้องน้ำ ส่วนมากหินอ่อนลายนี้จะอยู่ในผนัง มักจะติดตั้งในห้องน้ำ เออ แล้วกลับมา นี่ ตอนนี้กำลังจะถึงพื้นละ โอเค นี่ เดี๋ยวให้ดูว่าตั้งค่าอะไรยังไงบ้าง ให้ถึงพื้นก่อน สักนิดหนึ่ง ตึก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  เออตึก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 โอเค วิ่งเล่น นี่ นี่คือพลัง iGPU จาก เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เอ พอไม่มี โอ เอส ดี มันรู้สึกแหละนะว่า เออ มันไม่ได้ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ด แต่มันก็ยังราบลื่น หรือว่าค่อนข้างต่อเนื่องอยู่ ไม่ถึงกับสะดุดจนเสียอารมณ์ แต่แน่นอนถ้าหากว่าคุณเป็นคอเกม enthusiast แบบนี้ จะพูดกันแบบเต็มปากเลย เล่นไปได้ยังไง เล่นไม่ได้ อ่า อ่ะ มาดูตั้งค่าก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะมีใครเข้ามาเจอแล้วอาจจะแบบโดนยิงตาย ปั๊บ ที่เห็นอยู่ณตอนนี้ Full เอช ดี Very Low View Distance Ultra เป็นไปตามพรบคอเกม หรือถ้าเกิดลดที่นี่อย่าลืมว่าเรา iGPU Very Low Apply ถอยออกไปมาวิ่งเล่น และออกมาที่โล่งก่อนนิดนึง เอานะ นี่ ปั๊บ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  โอ้ ถึงเวลาของ โอ เอส ดี อืม หลายคนน่าจะเครียดเมื่อเห็นตัวเลข โอ เอส ดี แป๊บ อ่า แป๊บหนึ่ง อ่ะ นานอีก กด pause ก่อน ไม่ต้องแล้ว ปั๊บ เปิด ไหนอะ นี่ after burner ปึ๊บ สเปคตามที่เห็น นี่เลย ซูมให้ดู ซูมไม่ได้อีก นี่ ซูม เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เดิมๆ แรมวิ่งอยู่ หกพันสี่ร้อย นะครับผม ส่วน iGPU ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Unified Shader นะครับ ตามนี้ ไป ไปดูเกมที่มี โอ เอส ดี กัน อืม ขออภัยสำหรับตอนที่มัน โหลดจอด้วยนะ มันจะดำแบบนี้แป๊บหนึ่ง เออ ดูนี่ เอ้ย เดี๋ยว มันชอบเป็นแบบนี้แหละ pause ก่อนนิดนึง อ่า ไม่ต้องแล้ว เนี่ยไหมพอขู่ว่าจะ pause แค่นั้นแหละ นี่ พอตัวเลขมุมจอมาเกิดอะไรขึ้น เล่นไม่ได้อ่ะ เครียด อู้ แต่พอมือมองฟ้า เออ มือมองฟ้าได้ สี่สิบ กว่า นี่เล่นตรงนี้ อารมณ์ ยี่สิบ กว่า สามสิบ กว่า ก็พอได้นะ คือ มุมมองของแต่ละคนมันต่างกันนะ คำว่าเล่นได้ของแต่ละคน เล่นได้กับได้เล่น ถ้าแบบนี้ ถ้าเกิดเอาในมุมคอเกมจริงๆ คนที่ซีเรียสกับเรื่องของเกม พูดแค่ว่าได้เล่น ก็เล่นแบบคลายเครียดแก้เหงา ระหว่างรองานหรืออะไรก็ตามแต่ ส่วนถ้าเกิดว่าต้องการเล่นได้แบบนิ่งๆ แน่นอน คุณจะต้องซื้อการ์ดจอแยกเอา เก้แถมให้นิดนึง ถ้าเกิดว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่กลับมาดูตัวเครื่องอีกรอบหนึ่ง โอเค ปั๊บ เจ็ดร้อยยี่สิบ มาแล้ว เดี๋ยวรอภาพ capture มานิดนึง เจ็ดร้อยยี่สิบ กลับไปวิ่งเล่นกันต่อ ไม่ได้แตกต่างกันมากมาย มันสุดของความสามารถของ iGPU อยู่แล้ว แต่ก็ช่วยให้มีความลื่นไหลแบบต่อเนื่องมากขึ้น ก็เอาเป็นว่าพอเล่นได้ ถูๆไถๆ แก้เครียดเหงาๆ อะไรประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอพอสนิดนึงแล้วกัน ผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากเห็น APEX เป็นยังไง อุ๊ย ในล็อบบี้ดูดีนะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สำหรับ Apex Legends ตอนนี้ที่ Full เอช ดี คงอะไรมากไม่ได้ ไม่เหมือน PUBG หน่วงชัดมาก PUBG นี่แบบอย่างน้อยๆก็แตะ สามสิบ บ้าง ยี่สิบ ปลายๆ เอ้ย ตอนโดดร่มหน่วงไม่เป็นไรตอนโดดร่ม แต่พออยู่บนพื้น สามสิบ โอ้เซอร์ไพรส์ใช้ได้ เออ อย่างน้อยๆก็ได้นั่งเล่นแบบ อ่า แก้เครียดไม่เบื่อ ถึงแม้จะไม่มีการ์ดจอก็เหอะ ก็ช่างมัน นอ ได้เฟรมดีกว่า PUBG อีก นี่พอเป็นแบบนี้ก็อารมณ์คล้ายๆกัน ก็ตามที่บอกอย่าคาดหวังเยอะ ใกล้จะตายละ อืม อ่า สำหรับ iGPU ก็อย่างน้อยๆก็ดีกว่า ดีกว่าฝั่งทิศอิน เยอะ นี่ เซอร์ไพรส์นะเนี่ย อ่ะ ถ้าหากไม่เชื่อ Full เอช ดี แล้วก็ low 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 disable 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 low พอแล้วล่ะ อ่ะ สรุปดีกว่า เดี๋ยวยืดเยื้อยาวนานอีกนะ เจ็ด นาทีแล้วก็ถือว่าได้เห็นพลังของ iGPU จาก RYZEN เก้า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ในกรณีของคนที่เป็น Content Creator ในแบบที่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นเกมแบบจริงๆ จังๆ ต้องการ CPU สเปคแรง เอาไว้ render งาน เอาไว้ตัดต่อวิดีโอ หรือเอาไว้ประมวลผลอะไรที่เป็น multi-thread แล้วไม่อยากควักกระเป๋าซื้อการ์ดจอแยก เอาเงินไปถมเพิ่มแรมความจุสูงๆที่เหมาะกับงานของตนเอง แล้วนึกครึ้มอยากจะเล่นเกมเบาๆ อาจจะเป็นเกมออนไลน์ หรือเกมจากค่าย Arena อ่า ถ้าเป็นแบบนี้สบายอยู่แล้ว เพราะเท่าที่ดูจาก PUBG ก็แตะแตะสามสิบ Apex Legends ก็ สามสิบ อัพ นี่ Full เอช ดี นะ แล้วถ้าเกิดปรับลดลงไปให้เหลือสัก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็ช่วยให้ smooth มากขึ้น แต่เฟรมก็ไม่ได้พุ่งมากมาย ดังนั้นสำหรับ iGPU ของ RYZEN เก้า RYZEN เจ็ด RYZEN ห้า ที่แถมมากับ RYZEN เจ็ดพัน อย่าคาดหวังเยอะ คอเกม ถ้าคุณจะเล่นเกมแบบจริงๆ อย่างน้อยๆ นะ ต้องมีการ์ดจอเอาแบบ GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ยังดีกว่าเยอะเลย หรือปัจจุบันนี้แบบ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที เอ่อ อะไรพวกนี้นะครับ ตามงบประมาณไปหรือการ์ดมือสองที่ลองให้ดู GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ มีลิงก์อยู่ใน description ลองดูนะว่ามันแตกต่างมากขนาดไหนกับพลังของ iGPU ตรงนี้ ก็หวังว่า จะได้กลับมาไลฟ์ในเร็ววันนี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คิดว่าอย่างช้าสุดก็น่าจะเป็นวันพุธนี้ ส่วนตรงนี้แค่นี้แหละ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณที่ Subscribe ใครที่ Subscribe วันนี้โชคดียาวๆไปอีก สิบ ปีเลย เชื่อผม แค่นี้แหละ แล้วเจอกันครับ บายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.